ครับ สวัสดีช่วงเช้าๆครับ อากาศหนาววันแรกครับ ลมพัดมาจากทิศเหนือนะครับ หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะครับผม ครับ วันนี้ผมพามาดู มะละกอนะครับ ที่ปลูกไว้ใน ยางรถยนต์ นะครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ2สัปดาห์ครับ ในยางรถยนต์นี่ฮะโตประมาณนี้ ก็ประมาณ 40-50 เซน นะครับผม ลำต้นใหญ่แข็งแรงนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ที่ผมปลูกไว้ในยางรถยนต์ เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ใบก็ ไม่เป็นโรคนะครับ ใบก็ดีครับ ต้นนี้ผมปลูกไว้3ต้นนะครับ อีก2เผื่อไว้ ป้องกันเป็นตัวผู้ตัวเมีย แต่ว่า2ต้นนี้ก็ นะครับ ต้นสำรองก็ คงไม่รอดครับ เพราะว่าโดนมือดีมา หยิกตรงนี้ครับ มาบีบตรงนี้ ระบบ ลำต้นนะครับ การส่งอาหารไม่ดีนะฮะ มันก็เลยเป็นประมาณนี้นี่ฮะ โดนมือดีไม่รู้ใครครับ นะ ก็เพราะต้นนี้ก็คือต้นใหญ่เลยนะแตกต่างกัน นะก็ประมาณ40 เซน นะครับ ในวงบอรถยนต์ นี่ครับ ส่วนข้างล่างที่ผมวางท่อนไม้ ต่างๆ เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีฟางนะครับ ถ้ามีฟางก็วางฟาง ใส่ฟางนะครับ เพื่อเก็บความชื้นนะครับ เวลา กลางวันนะฮะแดดมันจะร้อนครับ ช่วยเก็บความชื้น แต่ว่าพอไม่มีก็วาง ท่อนไม้ไปก่อน นะเพื่อเก็บความชื้น หรือว่ามีพวก มะพร้าวครับผมนี่ มะพร้าวเก่าๆ ก็วางได้นี่ฮะ มันช่วยเก็บความชื้นให้กับดินที่อยู่ข้างๆต้นมะละกอ นะครับ มันจะไม่แห้งแล้ง ครับ นี่ฮะประมาณ2สัปดาห์ครับผม มาดูอีกวงหนึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นมะละกอที่ กินดิบนะฮะหรือว่าส้มตำ นะครับ อันนี้จะเหลือ2ต้นครับ จะเหลือ2ต้น กินส้มตำ นี่ฮะ ตรงนี้จะเหลือ2ต้น นะครับ ต้นไม่ตรงเพราะว่าผมบังคับให้ มันเอียง ไปด้านนี้นะครับไปทางทิศใต้ เอาเชือกมัดไว้นี่ฮะ เอาเชือกมัดไว้เพื่อ ให้มันต้นไม่สูงมากนะเพื่อให้ต้นมันเตี้ยครับ จะเป็นเอียงไปด้านโน้นนะครับต้นก็สวยงาม ต้นก็ขนาดประมาณ40เซนเท่ากันนะครับ ต้นนี้ก็ใบไม้ใบสวยงามนะครับสีเขียว นะครับ ด้านล่างก็วางเหมือนกันครับท่อนไม้นะครับเพื่อเก็บความชื้นไว้นะครับ เพื่อเก็บความชื้น นะฮะ ส่วนปุ๋ยผมก็ใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง นี่ฮะอาทิตย์หนึ่งใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง นะครับเป็นปุ๋ยที่ทำเองหมักเองนะครับเป็นปุ๋ยขี้วัวหมักกับใบไม้นะครับ กิ่งไม้ ที่ทำมาเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ อีก ยางรถยนต์หนึ่งนะครับผมปลูกไว้สาม หลุมนะครับ3ยางรถยนต์นี่ ต้นนี้ก็อยู่4ต้นครับ ต้นนี้ก็โดนเหยียบมือดีมาเหยียบอีก แล้วก็มือดีก็เด็ด ตรงนี้ครับบีบจนต้นหัก แต่ดีครับ ต้นนี้ก็ยังได้อยู่ นะครับใบเขียวอยู่นะครับบีบจนต้นหักเนี่ยตรงนี้ครับ แล้วก็ต้นนี้ก็โดนเหยียบ หักมันก็แตกแขนงออกมานะฮะ ผมเลยมาตั้งตรงนะฮะต้นนี้โดนเหยียบเต็มๆนะครับ ก็ต้นก็โตช้า ก็สูงประมาณ 20-30 เซนนะฮะ20 กว่าถึง30 เซน นะฮะ เพราะว่าตัว ลมนี้จะอยู่ 3-4 ต้นนะครับ ที่ผมยังไม่เอาต้นออกเพราะว่าต้องยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย หรือว่าเป็นกระเทยนะ ต้องให้มันออกดอก นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับต้นมะละกอที่ปลูกในยางรถยนต์2สัปดาห์ครับ ก็ขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ ขอช่วยให้เป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ